สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายครับ นี่ขนมจีนแล้วครับ โอ้ มื้อนี้น้ำยาป่า น้ำยาป่า
มันกะทิเลย
น้ำยากะทิ น้ำยากะทิ น้ำยาป่า สุดยอดเลยครับ สุดยอดครับ โอ้ แต่ละคนดูดิ ซุบซับ ซุบซับ อร่อยมาก
สั่งลูกเลย
ออเดอร์ตามสั่งครับ อันนี้คั่วกลิ้งครับ คั่วไก่ ครับผม โอ้ สุดยอด สุดยอด สุดยอด
กินนี่ให้หมดก่อน
มา มาครับ โอ้ ลูกชิ้น สุดยอด สุดยอด
ที่ของพ่อที่อร่อยไหมคุณ
โอ้ แน่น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 ครับ แน่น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 ครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด เส้นแน่นๆ นี่ครับ น้ำข้นคัก น้ำข้นคักเลย นะครับ ลูกชิ้นครับ โอ้ หอมผักชีครับ สุดยอด สุดยอด โอ้ มาครับ มา มา